สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่
คัดแต่ของเด็ดๆ อัปเดตให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นด้วย Hutch Smartphone
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซาร่านุสราแบตเลอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของนักร้องสาวรุ่นใหญ่อย่างคริสติน่าอากีล่าที่หลายคนกำลังลุ้นว่า เมื่อไหร่เธอจะมีครอบครัวกับเขาสักทีงานนี้เธอจะตอบว่ายังไงคะ
เป็นสาวอีกคนที่เพียบพร้อมไปซะทุกอย่างจริงๆค่ะ ทั้งสวยทั้งร้องเพลงเก่ง แต่สำหรับความรักของสาวคริสติน่าอากิราแล้ว ดูยังไงก็ยังไม่เคยพามาเปิดตัวหรือเดินควงให้ใครเห็นสักที ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาเปิดใจว่าไม่ซีเรียสค่ะ พอเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน
ก็เหมือนเดิมค่ะก็ไม่มีค่ะคือการที่เราคิดว่าเราอายุเท่านี้เราควรจะมีแฟนเราควรจะมีครอบครัวนะคิดว่านี่เป็นความคิดที่น่ากลัวนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่มันจะยั่งยืนคือตินาเปิดนะคือถ้ามีคนที่น่าสนใจเข้ามาตินาก็พิจารณา
ส่วนหนุ่มป๊อปแคลอรี่บาบาก็ดูท่าจะไปไม่รอดเรื่องลดน้ำหนักซะแล้วค่ะ หลังเคยประกาศว่าจะรีบดั้มให้ลดลงเร็วกว่านี้ แต่ตอนนี้ก็ยังเห็นกินโน้นกินนี่ตลอดเวลาค่ะ
ตอนนั้นก็ลดลงไปแล้วครับ แต่ตอน <laughs> ตอนตอนนี้มันก็เราก็จะกินขึ้นมาแบบเพลินๆนิดนึงแต่ว่าถ้าในช่วงคอนเสิร์ตก็คงจะต้องแบบฟิตซ้อมร่างกายอะไรกันมากขึ้นนะครับเวลาทัวร์ต่างจังหวัดเราก็จะแบบหาของกินกันอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลังจากที่ห่างหายจากการทำอัลบั้มมาได้สักพัก แฟนคลับทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ก็ต่างเรียกร้องถามถึงผลงานของหนุ่มป๊อตโมเดิร์นด็อก ซึ่งเจ้าตัวฝากผ่านบอกรายการว่าตอนนี้ขอพักแต่งเพลง พอเมื่อไหร่ได้ฟังชัวร์ค่ะ
จริงๆผมก็เริ่มแต่งเพลงเก็บไว้เพียงแต่ไม่ได้เร่งไงฮะไม่แน่ใจว่าเพลงที่สะสมไว้มันจะพอไหมคือผมจะเก็บเพลงรวบรวมไว้ก่อนแล้วมาคัดนะฮะปีนี้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวลองติดตามดู
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ